はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจนสึกครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Extra Duel Quest ตัวใหม่กันนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อที่ 5 ในตอนนี้ที่มันจะเป็นตัว Duel Quest นะครับแล้วก็จะเป็น Quest บนสุดเลยกับตัว Extra Duel Planet for Style นะครับอ่ะก็สำหรับ Extra Duel นั้นก็คือเป็น quest ที่เราจะได้สู้กับบอสแบบโหดๆเนี่ยแบบตัวต่อตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงต้นปี 2025 นั้น ก็ได้มีการอัปเดตตัว quest นี้เข้ามานะครับก็คือจะเป็นตัว quest ที่จะมีการแบ่งเป็นตามแต่ละชั้นแต่ละ div กันไป แล้วก็บอสที่เจอเนี่ยก็คือจะเป็นตัวลุยโนมาสุคาเรดะนะครับซึ่งตรงนี้แต่ละ div เนี่ยแต่ละชั้นจะมีความลึกแบบว่าเป็น rank 1ถึง rank 10ก็คือเมื่อจบ rank 10ปุ๊บก็จะปลดล็อก div ชั้นต่อไปออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยสำหรับตัว quest ใหม่ Extra Duel Planet for Style นั้น มันจะไม่มีการปลดล็อก stage นะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยเราสามารถเข้า stage ได้เลย แล้วก็แต่ละ stage นะครับ จากเดิมที่มี rank เนี่ยเยอะถึง 10 rank ก็ปรับลงมาเหลือแค่ 5 rank เท่านั้น ก็คือถ้าจบ rank ที่ 5 ได้เนี่ยก็ถือว่าจบ stage กันแล้วนะครับ แต่ว่าในตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยมันจะมี stage แต่ stage มาให้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยไม่มีการปลดล็อกในเรื่องของตัว stage ในชั้นต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละ stage แต่ละชั้นตรงนี้มันจะมีบอสที่แยกจากกันแล้วอ่ะก็คือแต่ละ stage เนี่ยก็จะมีบอสแบบว่าอย่างเช่น stage 1จะเป็นตัวบอสลาเซเซอร์ถ้าหากเป็น stage 2เนี่ยก็คือจะเป็นตัวอาไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีการเจอกับบอสในประจำแต่ stage ที่มันจะเพิ่มความยากขึ้นไปตามแต่ละ rank ขึ้นกันไปเรื่อยๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอมาดูเงื่อนไขพื้นฐานในการเข้าตัว quest นี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากมันจะเป็น quest ที่ลงแบบคนเดียวลง solo play กันไปเลยนะครับ แล้วก็ได้เจอกับ monster ที่จะเป็นเลเวล110 เหมือนกันในทุก rank กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับการเข้าตัว quest นั้นก็คือจะดูที่แต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 4,466 เป็นต้นไปถึงสามารถลงตัว quest กันได้ แล้วก็สำหรับการผ่านนะครับก็คือทำการกำจัดตัว monster กำจัดบอสให้ได้ แล้วการล้มเหลวนั้นก็คือมีการใช้เวลามากกว่าที่กำหนดนะครับ ซึ่งใน rank ที่ 1 ถึง rank ที่ 4 นะครับ จะมีเวลาให้ 10 นาที แต่ว่า rank สุดท้าย rank ที่ 5 จะเหลือแค่ 7 นาทีนะครับ ก็คือถ้าหากว่าไม่สามารถกำจัดบอสภายในช่วงระยะเวลานี้ quest ก็จะล้มเหลว แล้วก็ rank สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีความยากแบบสุดๆ แล้วก็เวลาก็ยังจะลดลงไป 3 นาทีด้วย ก็ถ้าหากว่ากำจัดบอสไม่ได้ภายใน 7 นาทีเนี่ย quest ก็จะล้มเหลวประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐาน ต่อมาเนี่ยเอาเป็นเรื่องบอสกับ buff กันบ้างอ่ะก็หลักการจะคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือตอนมีการเจอกับบอสใช่ไหมซึ่งในตอน rank 1ครับจะยังไม่มี debuff หรือว่า buff อะไรกันเลยก็คือแบบว่าจะว่าแบบ pure ๆตัวต่อตัว แต่ว่าพอขึ้นไป rank 2ปุ๊บ ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเริ่มมี buff ให้กับบอส และผู้เล่นเนี่ยก็จะมีการโดนติด debuff กันไปด้วยนะครับ อย่างเช่น rank ที่2เนี่ยจะมีการเพิ่ม max เลือดของ monster ตัวบอสเนี่ยเพิ่มขึ้น 100%ก็คือเลือดเยอะขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วก็ monster เนี่ยเปลี่ยนจากเวอร์ชันธรรมดาเป็นแบบเวอร์ชัน megalotic กันด้วยนะครับ ก็จะมีการ buff พลังโจมตีกับป้องกันที่เพิ่มเติมมากขึ้น ต่อมาสำหรับผู้เล่นใน rank ที่2นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการลดการฟื้น PP เนี่ยลงไป 25%ก็คือเหลือแค่ 3 ใน 4 เท่านั้น แล้วก็จำนวนของเลสาซาก็ยังโดนลดไปอีก 3 กันด้วยนะครับ หมายความว่าจะเดิมที่ถือยาฟื้นเลือดเนี่ยได้ 10 ก็จะเหลือแค่ 7 เท่านั้นเองนะครับ นี่คือ rank 2นะ แต่ว่าพอขึ้นเป็น rank 3ปุ๊บ เราจะเห็นว่าบอสเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน high ซึ่งบอสเวอร์ชัน high นะครับเหมือนกับเป็นบอสแบบเวอร์ชันใหม่ที่กำลังปูไปสู่ในเรื่องต่อไปกันด้วย ก็คือมันจะเป็น monster ที่แบบมีลำแสงhalo เนี่ยบนหัวไปแบบตัวใหญ่มากขึ้นเป็นสีแดงแบบดำๆขึ้นมา แล้วก็จะมีท่าโจมตีที่แบบไม่เหมือนแบบเวอร์ชันปกติ ซึ่งมันจะโหดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วน rank ที่3เนี่ยเราจะไม่มีการติด buff หรือ debuff อะไรกันเลย แต่ว่าพอคือ rank 4ส่วน rank 4นะครับก็จะเห็นว่าบอสเนี่ยจะมีการเพิ่ม max เลือดขึ้นมาอีก 25%แล้วก็สำหรับผู้เล่นนะครับโดน debuff เยอะมากก็คือมีการลดการฟรี PP เนี่ยลงไป 20%เหลือแค่ 4 ใน 5 แล้วก็เกรดฟอนบาร์ขึ้นยากกว่าเดิม 15%แบตเตอรี่ MARS ก็ขึ้นยากอีก 30%แล้วก็จำนวนยาลดลงไป 5 กันเลยนะครับก็คือเหลือแค่ 5 อันเท่านั้น แล้วก็สุดท้าย rank ที่ 5 นะครับก็จะทำให้บอสเนี่ยเพิ่มเลือดมากกว่าเดิมอีก 75%แล้วก็เวลาที่เราโดนโจมตีนะครับมันจะมีโอกาสที่เราจะติดสถานะ poison เนี่ยหนักมากขึ้น แล้วก็ debuff นั้นก็มีการลดการ PP 25 เกรดฟันบาร์ลดลง 25 MA ลดลงเป็น 50 แล้วก็จำนวนยาก็จะเป็น 5 เหมือนกับเมื่อกี้นี้นะครับ นี่จะเป็น debuff สูงสุดในตอน rank ที่ 5 rank สุดท้ายนะครับ ก็คือแบบว่ามีการทำให้บอสเนี่ยเลือดเยอะกว่าเดิม เป็นเวอร์ชัน high ถ้าโดนตีก็มีสิทธิ์ติดพิษ ผู้เล่นก็ยังมีการโดน nerf หลาย ๆ อย่างลงไปนะครับทำให้การสู้เนี่ยก็จะลำบากมากขึ้นตามไปด้วยนี่ก็จะเป็นลักษณะของตัว Extra Duel นะครับ ซึ่งตัวแต่ละ stage เนี่ยก็จะแบบเนี้ยคล้ายๆกันเลย คือเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเหมือนกันมากกันเลยนะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว buff debuff ตอน rank 1-2เนี่ยเป็นแบบเวอร์ชันปกติ แต่พอไป rank ที่3ปุ๊บก็จะกลายเป็นเวอร์ชัน high แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีบอสออกมาตามแต่ stage กันไปเรื่อยๆ ซึ่งที่มีการประกาศมาในตอนนี้นะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 stage ด้วยกัน ซึ่งใน stage ที่ 1 กับ 2 เนี่ยมากันแล้วก็คือจะเป็น patch อัปเดตของเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2025 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในวันที่ 12 พฤศจิกายนจะมีการอัปเดต stage ที่ 3 กับ 4 เข้ามา แล้วก็ถัดไปอีกเนี่ยก็คือวันที่ 26 นั้นก็จะมีการเพิ่ม stage ที่ 5 กับ 6 ต่อกันไป แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมี stage 7 8 ต่อไปหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่าตอนที่ประกาศมาตอนนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 stage แล้วก็จะค่อยๆปล่อยมาทีละ 2 stage ใน 2 สัปดาห์ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็มาพูดถึงตัวของรางวัลกันบ้างดีกว่า สำหรับของรางวัลที่เราจะได้ไกลตัว quest นี้นะครับในขณะที่ว่ามันไม่ได้บอกของ drop กันเลยนะ แต่ว่าของ drop เนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นพวกอาวุธกับชุดเกราะที่แบบเป็นระดับสูง แล้วก็แม้กระทั่งแหวนเนี่ยก็มีการ drop ใน quest นี้นะครับ quest นี้มีการ drop แหวนเนี่ยทุกวงกันเลย แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยก็คือจะเป็นพวกหลอดอาเมนต่างๆ แบบว่าเป็นหลอดอาเมนแบบระดับบอสพวกเกี่ยวกับไมโซตีตัวกาเดียโซเนี่ยก็จะสามารถ drop กันได้ แล้วก็ยิ่งเราเล่นแบบ rank สูงๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกจำนวนการออกก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับมาครั้งแรกเนี่ยที่จะมาพูดถึงกัน สำหรับคนได้รับกันมาในตอนที่เราเล่นผ่านครั้งแรกนะครับ ก็คือจะเป็นหลอดตัวนี้ มันจะเป็นตัวกูราอุโดราเอมันจะเป็นหลอด augment ที่เราสามารถนำไปใช้ในการอัปเกรดหลอดค่าระดับสูงกันต่อไปได้ แล้วก็ตัวของชิ้นสุดท้ายที่ได้รับมาในตอนจบใน rank ที่ 5 นะครับก็คือในตอน rank 1-4 เนี่ยได้แค่หลอด augment เท่านั้น 1-4 ได้ไปหมดเลย แต่ว่าในครั้งที่ 5 นั้นจะมีของเพิ่มเติมอย่างเช่นใน stage 1นะครับก็จะได้เป็น accessory ชิ้นนี้ อันนี้คือเครื่องประดับนะครับ เป็นเครื่องประดับโลกของตัว Starless ซึ่งก็ได้มา 2 ชิ้น แล้วก็ใน stage ที่ 2 นั้นก็จะได้เป็นตัว BP เป็น Build Part นะครับ เป็น Build Part ที่เป็นตัวอะไรนะบล็อกปริศนาสีน้ำเงินอันนี้ที่เราก็สามารถนำไปตกแต่งในตัวห้องของเรากันได้นะครับ ซึ่งก็จะได้มา 1 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นของที่เราจะไม่สามารถซื้อขายกันได้นะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าเห็นใครใช้ตัว item เหล่านี้เนี่ยก็คือจะเป็น item แบบพิเศษที่ได้รับจากการเล่นจบตัว rank ที่ 5 ของแต่ละ stage ของตัว Extra Duel ในครั้งนี้นะครับที่เหลือก็เป็นการแบบฟาร์มพวกอเมริระดับสูงๆแล้วก็ถ้าใครโชคดีเนี่ยก็ได้รับทั้งตัวระดับสูงแล้วก็มีแหวนเนี่ย drop ในตัว quest นี้กันด้วยนะครับงั้นก็เดี๋ยวขอทิ้งท้ายคลิปนี้เนี่ยด้วยการไปเล่น rank ที่ 5 ของ stage ที่ 1 กับ 2 ให้ดูกันแล้วกันนะครับ
そこ。排除します。排除します。排除します。そこ。排除します。そこ。
排除します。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 そこ、そこ、そこ。排除します。排除します。排除します。そこ。目標を破壊します。排除します。行きます。そこ、そこ。排除します。そこ。排除します。そこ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 、そこ。そこ。そこ。そこ、そこ。排除します。
そこ。排除します。そこ。そこ。排除します。排除します。目標を破壊します。そこ、行きます。排除します。そこ。排除します。そこ。排除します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 。そこ。排除します。排除します。
排除します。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 私も戦えます。行きます。排除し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 ます。
ステージライブ終了しました。ご参加いただきありがとうございました。
排除します。
そこ。排除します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 。
目標を破壊します。
行きます。
排除します。